ทุกคนวันนี้พี่นาจะมาพามาทำเมนูล้างตู้เย็นค่ะ เป็นเมนูง่ายๆผัดกะเพรานะคะ อันนี้คือไก่อบโอ่งนะทุกคนนะคะไก่อบโอ่ง ซื้อมาหนึ่งตัวตอนที่ซื้อมาเนี่ยเอาไปไหว้เชงเม้งนะทุกคนไปไหว้บรรพบุรุษ เสร็จแล้วก็มาอุ่นไว้นะ อุ่นใหม่แล้วก็เอามาทานนะคะ แล้วก็เหลือนะคะทุกคน นี่เหลือเกือบครึ่งตัวนะคะแกะแล้วได้หนึ่งจานเนื้อล้วนๆนะเรามาประยุกต์นะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นกันดีกว่านะทิ้งก็เสียดายนี่ จะทำผัดกะเพราพริกแห้งค่ะนี่ส่วนผสมก็มีกระเทียมพริกแห้งแล้วก็น้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายเอ่ยก่อนเลยนะแล้วก็ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสหอยนางรมซอสฝาเขียว ผงปรุงรสรสดีนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็กะเพราแค่นี้เองนะคะใส่อย่างนั้นนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้ ไก่ของเราเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะ แกะได้ประมาณ 3-4 ขีดประมาณเนี้ย นะ แล้วก็เปิดแก๊สแล้วนะคะทุกคนใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาลวนไก่ให้เหลืองก่อนนะคะ เป็นการอุ่นอีกทีนะคะ อันนี้ ถ้าพีใช้ ตักพริกแกงที่ตำเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไร ไม่ได้เลอะอะไรนะคะ เลอะเมนูเดียวกัน เดี๋ยวเราลวนไก่ให้เหลืองๆก่อนนะคะ ทีนี้ไก่เหลืองแล้วนะคะทุกคนเราก็ใส่ พริกกระเทียมลงไปจ้า จริงๆจะเอาไก่ขึ้นก่อนก็ได้นะลวนพริกกระเทียมนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ดีเลยจ้ะโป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 ะ เราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนิดนึง 2-3 หยดนะคะทุกคน น้ำมันหอยจ้ะ สักประมาณ1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสรสดี ใส่ไปสักฉึกสองฉึก น้ำตาลทราย เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราค่ะเสร็จแล้วเป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าเมนูหน้านะ เห็นไหมเนี่ยเลยทุกคนชวนคุยอีกนิดนึง คลิปเราต้อง3 นาที <laughs> นะคะนี่เห็นไหมความน่าทาน ให้ดูใกล้ๆน่าทานไหมจ๊ะ นะวันนี้ทำคลิปแบบสั้นกระชับมากเลยเห็นไหม น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ นะ <coughs> แม่หมอจะจำ ไกลกระทะนะ เพราะมันฉุนค่ะถ้ากินแบบนี้นะอร่อยแน่นอนเนาะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ